นะดูจากตรงนู้นได้ครับ
เราสำรวจได้เต็มที่เลยครับพี่เราอยากไปดูตรงไหนบ้างอยากไปดมเนี่ยครับแล้วสามคนนี้เขาคือใครครับเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ย
ต่างคนนี้คือใครฮะเป็นรูปปั้น
อ๋ออันนี้เป็นเทพโบราณเก่าฮะอันนี้โอเบลิกโอซิริสลาเลยครับสามคนเนี่ย
เอ้ย
โอ้
นี่
ขอบคุณนะ
โห
โห ฮะ
โอ้ยลงลงลงพี่โอ้ยลงลงลง
เขาจะไปทางไหนฮะโอ้โอ้
คือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอผีอะกลัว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 
โอ้ย
สวัสดีฮะสุดหล่อหล่อ
ถ่ายได้ไหมล่ะอยู่สปีกเอ้ยปัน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 
เฮ้ย ปานอะไรอ่ะอนาคอนโดอนาคอนโด
อนาคอนโดอนาคอนโดระวังอนา
ตอบกันก็ตอบ
ปิดไฟปิดไฟ
อ้าวพิษ เมียหลวงได้ตำแหน่งออกทางไกล
ยังไง
มันปิดมันปิด อ่ะง่าย
รูปไปเฉย
เฮ้ยโดนแดกโดนแดกช่วยด้วย
ไอ้ไปตายห่าเลย
โดนง่ายเลยอ่ะ
ต้องคอยระวังอ่ะมองหน้ามองหลังดีๆ
ว้า
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
โอ้ง่ายจังวะ
ชอบขึ้นลิฟต์10 20 30 40
มา
อู้มัน
20
เฮ้ยรอกูด้วยกูอยู่กูยังไม่ได้ขึ้นไป
เดินโยก
อ้าว
ลงดิลงดิ
มันจะดักหน้าดักหลังวะเนี่ย โอ้พี่
เลือกอะไรวะว้า
เฟดเฟด
ฟามีเลือกอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ฟามี
เอาใครกดอ่ะ
เกินผิดเกิน
เอาผมกดอ่ะ
จริงเหรอ
โดนทิ้งแล้ว
เรียบร้อย
มันโกรธอีกแล้วมันทิ้งเราอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่เราเจอผีธี่หยด โอ้น่ากลัวมาก
โอ้ เมื่อกี้มาโบก็เที่ยว